ต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองจ้ะ วันนี้ยายก็จะเข้าไปถ่ายคลิปอยู่ที่ บ้านกกตูมงานวันเด็กนะคะ ให้พาชี้พาไป อีดาวบ่ไปบ่ ไป
อยู่เฮือนเด้อ ต้องมานำเด้อ
ไปแล้วไปถ่ายเด็กนักเรียน ไม่ได้ไปทำอะไรหรอกไปถ่ายเด็กนักเรียน นี่ ทางถนนโลก ไปแอบค่ะ ไปแอบของเรา ความสวยที่ที่สวนวาย นะ มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ มาถึงโรงเรียน นักเรียนอยู่ที่ใด งานวันเด็กคือเงียบจะแท้ มันอยู่ที่เลย โอ้บ่ อยู่คนบ่
เอาจอด
ซอยนี้แล้วซอยเข้ามาดิเพิ่นไปซอยพุ่นเอา อุ้ย โอ้ เข้าซอยผิด เข้าซอยผิดชีวิตก็เลยเปลี่ยนค่ะ
จะรู้อยู่ว่าช่วงนี้
หลังบ้านอันนี้นะเอ๊ะนักเรียน โอ้อยู่นี่ จอดนี่ก็ได้
หันหน้ามาหาครูฟอร์มแล้วยิ้มหวานๆหน่อยเลยยิ้มหน่อยยิ้มหวาน
เออ เอ๊ะ
อ่านะครับขอขอบคุณท่านผู้การครับผม หนักไหมหนักไหมโอเคอ่ะเชิญน้องๆกลับเข้าที่เลย้ลูกอ่านักเรียนกลับเข้าที่เดี๋ยวขนมเอาไว้ให้กับครูลูกไม้ลูก
มาถึงแล ว
อ่าฝากขนมที่คุณครูก่อนนะคะเด็กๆไปนั่งชมการแสดงชุดต่อไป
ชุดต่อไป เราเก่งหน้าที่ลูกไม้ชุดต่อไปเป็นของอสามอสามลูกอสามอนุบาลสามลูก
อนุบาลสามค่ะมาเลยค่ะ
มาถ่ายตรงไหน เฮ้อนักเรียนอยู่หมองใดวะ
อ่า อสามลูกนะครับ
บ่เห็นนักเรียน
อ่าเชิญคุณครูสตางค์จัดการเลยนะครับ
<laughs> มาถ่ายคลิปก่อน
อ่ามานะครับผม นักแสดงพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังคะ
เด็กน้อย
นักแสดงพร้อมหรือยัง นักแสดงพร้อมหรือยัง นักแสดงแสดงว่ายังไม่พร้อม
เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงที่เขาแสดงก่อนเอาให้มันจบคลิปนี้ก่อน
นักแสดงพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังนักแสดง โอ้ผู้จัดการครับ นักแสดงหลับอยู่ นักแสดงพร้อมหรือยัง นักแสดงพร้อมไหม
ไปใกล้ๆก่อน
นักแสดงพร้อมไหมฮัลโหล
เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ
ไม่มีเสียงตอบรับจากเด็กใหม่เลย
พร้อมยังนักแสดง
ค่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆกับนักแสดงหน่อยเร็ว ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
เรื่อง น้ำหวานคนสะอาด
เดี๋ยวถ่ายถ่ายเด็กน้อยก่อน
น้ำหวานเด็กน้อยคนหนึ่งตื่นนอนตอนเช้าไม่ยอมแปรงฟัน ชอบเดินออกไปร้องเพลงให้ดอกไม้กับนกน้อยในสวนฟัง วันนี้อากาศดีจังเลย ไปร้องเพลงให้ดอกไม้ฟังดีกว่า เช้าวันนี้สดใสดอกไม้แย้มบาน เสียงนกน้อยขับขานบทเพลง ต้อนรับตะวัน เมื่อน้ำหวานร้องเพลงจบ ดอกไม้ก็เหี่ยวเฉาลงทันที ทำไมเป็นแบบนี้นะ ดอกไม้ต้ ไม่ชอบเพลงของน้ำหวานแน่เลย น้ำหวานไปร้องให้นกน้อยฟังดีกว่า เช้าวันนี้สดใสดอกไม้แย้มบาน เสียงนกน้อยขับขานบทเพลง ตอนรับตะวัน เมื่อน้ำหวานร้องเพลงจบ นกน้อยก็บินหนีไปทันที ทำไมเป็นแบบนี้นะเออไม่มีใครชอบเพลงของน้ำหวานเลย น้ำหวาน ร้องไห้ทำไมลูก คุณแม่คะ น้ำหวานตื่นนอนลงมาก็รีบมาร้องเพลงให้ดอกไม้กับนกน้อยฟัง แต่ไม่มีใครชอบเพลงของหนูเลย ตอนเช้า น้ำหวานลืมทำอะไรก่อนร้องเพลงหรือเปล่าลูก เพราะว่าดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม เขาก็จะชอบฟังเพลงจากเด็กที่มีกลิ่นปากหอมเหมือนกัน ใช่แล้วค่ะคุณแม่ น้ำหวานยังไม่ได้แปรงฟัน เดี๋ยวน้ำหวานไปแปรงฟันให้สะอาดก่อน แล้วค่อยลงมาร้องเพลงใหม่นะคะ ดอกไม้จ๋า ฟังเพลงจากปากหอมๆและฟันสะอาดของน้ำหวานอีกครั้งนะจ๊ะ น้ำหวานแปรงฟันจนสะอาด กลิ่นปากหอมแล้วรีบลงมาร้องเพลงอีกครั้ง เช้าวันนี้สดใสดอกไม้แย้มบาน เสียงนกน้อยขับขานบทเพลง ตอนรับตะวัน เมื่อน้ำหวานฟันสะอาดร้องเพลง ดอกไม้ก็กลับมาชูช่อบานเหมือนเดิม นกน้อยที่ได้ยินบทเพลงหอมสะอาด ก็บินกลับมาฟังน้ำหวานร้องเพลงเหมือนเดิม ต่อไปนี้น้ำหวานจะแปรงฟันทุกวันเลย ตั้งแต่นั้นมาน้ำหวานก็แปรงฟันสะอาดทุกวัน เด็กๆคนไหนอยากให้ลมหายใจหอมสดชื่น ก็ควรแปรงฟันให้สะอาดทุกวันนะคะ
ขอเสียงปรบมือกับการแสดงของอสามหน่อยครับผม อ่าเข้าแถวข้างหน้าเลยลูกเข้าแถวข้างหน้าเลย
ค่ะเลยค่ะนะคะกับรางวัลค่ะลูกๆไปไปไป มาเลยจ้า
อ่า